闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。愛して回る感情線誰事。
ใครที่ต้องการรับเติมเกม Roblox ก็ร้านนี่เลยแบชช็อป ร้านที่คุณต้องการมี ที่กด game pass ที่กดเอ่อผลใน Blox Fruits ที่กดเพชรใน All Star และก็เกม map อื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะ
ก็กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ใน เอ่อ Blox Fruits นะครับผมเอ่อมารีวิวผลเงานี่เลย โอ้ย ผลเงานะครับผม โอเค โอเค เดี๋ยวก็เราก็มาจะมาดู skill เลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ มาดู skill กันเลย skill หนึ่งนะครับ คือการ อันนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหามอนตรงอื่นดีกว่า เดี๋ยวมอนเดี๋ยวพวกนี้มันมาฆ่าผมเดี๋ยว ตอนนี้ผมยังไม่พร้อม เฮ้ย ไปตรงบอสตรงนู้นดีกว่า โอ้โห โอเค มาแล้วนะครับ ซึ่งไอออร่า ออร่า เอ่อ สีม่วงๆนี้ก็คือ ไม่ใช่ ไม่ใช่นั้นนะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่เผ่านะ แล้วก็ไม่ใช่สีฮาคิด้วย มันคือเอฟเฟกต์ของผลนะครับผม อ่า เฮ้ย บอสนี้อยู่ซะด้วย โอเค จะได้รีวิว อ่ะ skill หนึ่งคือการเป็นบอลอะไรสักอย่างเนี่ย มันเหมือนแบบ เออเป็นพลังงานอะ อ่ะ ลองดูเลยกันเลยแล้วกัน ฮึบ มันจะเป็นสายแบบนี้แล้วก็ชุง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  <laughs> ต่อไป โอเคนะครับ เมื่อกี้มีคนมานะครับ อืม ต่อไป skill สองนะครับ นี่เลย skill สองเป็น เอ่อ อะไรวะ เหมือนเหมือน skill สองของผลมืดอะ เราจะปล่อยแบบเป็นพลังงานอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันจะมีค้างคาวบินฉกฉกฉกอะ เออ นั่นแหละ อ่า ต่อไป skill สามคือการบีบคอนะครับ นี่ บึ้ม โอ้ย โอ้ย ต่อไป skill V ใช้มาร์ทสามร้อย มันจะเป็นแบบเหมือนเหมือนก้อนดำๆอะ เอาว่างั้นแหละ ดู เป็นไง เหมือนเหมือนเหมือนบอลเกงเกีย แล้วความสามารถก็คือ เอ่อ เหมือน มันเป็นอะไรสักอย่างอะ มันทำแบบเหมือนค้างคาวมันบินโฉบไปมาบินโฉบไปมา แล้วเราก็จะติด stun อยู่ในนั้นอะ อ่ะ เดี๋ยว เห็นยาเรือนเลย เนี่ยมันเราจะทำ เอ้ย เราก็สามารถทำ combo ได้นะ อ่ะดู ปึ๊บ โอ้โห ไม่ถึงอะ โอ้ย ปิด skill โทษ โทษ โทษที โทษที โทษ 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 ต้อง skill นี้ก่อนนะครับ นี่นี่นี่ skill นี้ก่อนปึ้ม ปึ๊บ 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 แต่มันไม่โดนอ่ะ <laughs> ซึ่ง skill skill บินเนี่ยเอ้ย skill F เนี่ยมันมันมี damage ด้วยนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยว มันจะมี damage ด้วย แป๊บนึงนะครับ อ่า นี่ดูเห็นไหมมันจะมีค้างคาวบินไปบินมา อ่ะเรียบร้อย ตายแล้ว โอเค มันจะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองไปล่าค่าหัวดูนะกัน
ทำดีให้ให้ลูก
ลองไปล่าค่าหัวดูแล้วกันว่าจะ
อาจารย์บอล
work หรือเปล่านะ ซึ่งผมอะ
ท่านเป็นแนวทาง
พี พี ไม่เก่งผมกากเอาว่าง่ายอะเออ
เป็นแม่แบบที่ดีเพราะว่าอีกหน่อยหนูก็จะเป็น
แต่ผมลองดูอะแต่
แม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาตินะลูก
แต่ดูหมัดผมดิ
อดทนให้ถึงที่สุดนะครับ
ไอ้เหี้ยไอ้ตีน หมัดผม
เป็นเด็กคิดดีจังเลย
โคตรอนาถอะหมัด
เด็กอยู่กับยายแล้วเขารักยายเขาก็จะมีความนอบน้อมแบบนี้
เอาลองดูแล้วกัน
อืมอืม
เด็กสมัยใหม่แต่ก็จะใช้ชีวิตเหมือนคนแก่
ลองดูลองดู ผมจะได้เปลี่ยนผลเป็นผลพระแล้วไปฟาร์มตีนเป็นหมัดเอ่อตีน
แต่จะได้ความซึมซับจากความอ่อนโยนจากจากยายจากตาอะไรอย่างเงี้ยนะลูกนะมันก็เป็นสิ่งที่ดีลูกแต่อย่ามากเกินไป
วีสอง อ่ะ เออเพราะผมอยากได้มาก โอเคนะครับ อ่าอะไรเนี่ย
กับการอย่างวันนี้หนูมาออกทีวีนี่มันเป็นโอกาสของหนูแหละถ้าหนูแบบ
วัด
มัวติ่มมากเกินไปมันเหมือนเป็นคนไม่กล้าแสดงออก
เอ่อ อะไรเนี่ย
กล้าพูดกล้าคิดกล้า
ตายแล้วเหรอโอ้โหด่ากันยับเลย
ตรงนี้ต้องเติมนะลูกนะ แต่เรื่องคิดดีหนูคิดดีอยู่แล้ว
โอ้โห
ดีแล้วลูกดูแม่เป็นตัวอย่าง
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่า เฮ้ยแต่มันเป็นตอนกลางคืนอะ
แต่สร้างกำลังใจสร้างความแข็งแรง
เฮ้ย มันเป็นแต่มันเป็นตอนกลางคืนนะ
ให้กับตัวเองหน่อยนะลูกนะ
เฮ้ย มันแต่มันเป็นตอนกลางคืนใครวะกูงง
ที่เขาบอกว่าพอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้ ชีวิตณวันนี้ถึงบอกว่าการต้องค้นตนพิจารณาตนให้ได้ในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตที่ต้องเดินต่อไป
เฮ้ยตอนกลางคืนเนี่ยบอกเลยโคตรโหดอะปวดเงาแต่ว่าผมพีพีกากอะ
วันนี้บอลเห็นแม่เป็นตัวอย่าง ต้องบอกเลยว่าคำว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น สิบปีไม่ได้เชื่อเรื่องสายคุณแม่ด้วย ขอให้มีความมุ่งมั่นและตั้งใจทำให้ได้เถอะ
เอาวะ
จะวันไหนก็แล้วแต่เรารอความสำเร็จในวันนั้นจากความตั้งใจของเราที่เรามี
เอาวะ สองคนนี้อย่างตึง อย่างตึง
บอลก็เหมือนกัน มีความตั้งใจอยากจะเป็นคุณครู และก็ยังมีอีกหลายหลายอย่างที่บอลทำได้
อย่างตึงเลย
แล้วก็ขอให้บอลประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะครับลูก
โอ้ยอย่างตึง
การเป็นคุณครูการเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กๆ
อื้อหืออย่างตึง
แล้วก็สร้างความแข็งแรงและเข้มแข็งมากกว่านี้
ผมจะเอา skill ไปป่วนเขานะ
สำหรับเรื่องการร้องเพลงเนี่ย ร้องออกมานี่คือเสียงนิ่มมากเลย
<laughs>
เราจัดสรรและวางเสียงได้ดี เพียงแต่ว่าเพลงนี้มีรายละเอียดที่บอกว่ามันไม่ได้ง่ายเพราะเพลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ถ้าหากว่าเราร้องในระนาบเดียวกันหมด มันก็จะไม่มี เขาเรียกว่า
เอาว่ะเอาว่ะ
หมัดเด็ด ช็อตเด็ด ในบางคำของบอลยังไม่ไปสุด ถามว่าแมนฟังแล้วสบาย แต่ถ้าหากว่าจะให้อรรถรสหรือให้ความแข็งแรงของเนื้อหาหรือแม้แต่เรื่องราวของอารมณ์
กี่ M วะสองคนนี้ สองนี้สองคนนี้เขากี่ M อ่ะ ทำไมโหดกันจังอ่ะ
มันจะต้องเสริมเติมตรงนี้เข้าไปเท่านั้นเองครับ
หนูเป็นคนที่ร้องเพลงน่าฟังมากเสียงเพราะมาก
อุ้ยสี่ M น่าจะสี่ M สองคนนี้
เป็นคนที่ร้อง เองละเอียดมากลูก อาจจะมีนิดๆหน่อยๆไอ้ตรงเอ่อ หุ่นก็ไม่งามรุ่มร่ามเหลือเกินอันเนี้ยมันร้องแล้วเหมือนกับหนูกดดันแต่มันขึ้นสูงแล้วมันจะเพราะกว่า
โทรศัพท์ค้าง
อย่างที่ครูเขาร้องเอาไว้อะนะลูกนะ นอกนั้นหนูเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลย
ขอดูการพีพีหน่อยสิ
ร้องจนอืมคิดถึงไรอันร้องครั้งแรกๆอะอารมณ์นั้นเลยอะ
โอ้ มันเช้าซะแล้วอ่ะ
ไรอัน น่ากลัวนะลูก
มันเช้าซะแล้ว
น่ากลัวเลยอะ
เดี๋ยว
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะในวันนี้ มันอาจจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเพลงนี้จัดว่าเป็นเพลงที่ยากมากพอสมควร
อย่าผมพีพีไม่ได้มันไม่มีใครอ่ะผมไม่อยากท้าเดี๋ยว
พี่เดย์บอกว่าชอบบอลร้องเพราะว่าบอลร้องเนี่ยเพลงนี้ถ้าแบ่งสัดส่วนให้ดีนะครับลูกเอื้อนเอื้อนลงปั๊บ
โอ้โหแม่ง เฮ้ยผมโดนลุมเหรอ
จะจะจะกินห้องหมดเลยจะกินห้องเพลงหมดเลยที่เจอคนที่ร้องดีมีไรอันแล้วก็มีหนู เพราะลูกเอื้อนลูกอะไรมันมาหมดเลยในวันนี้นะครับ มันอาจจะมีในเรื่องของ เนื้อเสียงในวันนี้นะลูกอาจจะขาดความเป็นธรรมชาติเล็กน้อยเท่านั้นเองอาศัยประสบการณ์นะลูกแล้วก็ฝึกอยู่เรื่อยๆวันนี้เดี๋ยวต้องมาดูที่ไรอันนะลูกว่าไรอันเขาจะมาแก้ทางอย่างไร วันนี้ถ้าเขาพลาด
โอ้โห เคียน
ถ้าเขามีแผลมีสิทธิ์นะลูก
โอ้โห เคียนแตกยับโอ้โห
ขอให้โชคดีครับ
โอ้โห แม่ง
แล้วครับจบหน้าที่ของบอลนะครับต่อไปเป็นหน้าที่ของแชมป์ของเราครับ
เปิดแบบไม่รู้ตัวเลย
ต้องบอกเลยว่าวันนี้แชมป์ของเราเจองานหนักแล้วเลยครับเพราะบอลแชมป์ที่ไพเราะและทำได้ดีมากๆ
เฮ้ยแต่ผม skill มันเกือบตายนะ
ต้องมาดูกันว่าแชมป์เก้าสิบสมัยอย่างไรอันจะแก้เกมอย่างไรโชคจะเข้าข้างเขาหรือไม่
โอ้ถ้าผมไปเอาหมัดสายฟ้ามา น่าจะดีกว่าเยอะเลย
ไปพบกับไรอันกันเลยครับ
ครั้งนี้คือ เก้าสิบสมัย
คืออะไรวะ
รักษาแชมป์สมัยที่เก้าสิบเอ็ด
อยู่ๆก็มาเปิดผม
เขาก็อยากจะทำให้ได้ร้อยสมัยสร้างสถิติใหม่ในรายการแต่ไม่รู้นะอาจจะไปหยุดที่ เก้าสิบเก้า ก็ได้หรือไม่รู้จะได้กี่สมัย และเงินจะได้กี่ล้าน ก็อยู่ที่ความสามารถของเขาล้วนๆนะครับอ่ะเริ่มต้นก็ต้องอยู่ที่การสุ่มเลือกเพลงก่อนพร้อมไหมลูกพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมาครับ
ไปไหนละ พุดดาบ อื้อหือดาบ
และนี่ก็คือรายชื่อเพลงทั้งหมดที่ไรอันจะต้องเสี่ยงโชคกับเพลงเสน่ห์ลูกทุ่งวอนรักโฉมนางคนบ้านเดียวกันน้ำตาหล่นที่โคราชหุ่นไล่กากลับเถิดเรียมจ๋า
โอ้โหดาบ โอ้โห แม่งเอ้ย โอเค ประมาณเนี้ยเนาะ
นกจ๋ากู้กระเป๋า
<laughs> พี่พีพีไม่เก่งอะนะเออ
ส่งแอวเรียนรา
ก็อย่าว่าผมแล้วกัน
และฝนเดือนหกนั่นเองครับ
โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ
หลาย
บ๊ายบาย
ไม่ได้
ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะ
แล้วแต่ว่าจะเจอเพลงอะไร
โอเค skill ก็มีประมาณเนี้ย เออ เนี่ย
ถ้าพร้อมแล้ว
skill แล้วก็ skill เนี้ย
ไรอันนะครับอยากร้องเพลงอะไร
เออ เนี่ย แล้ว skill ระเบิด โอเค แค่นั้นแหละ บ๊ายบายครับผม
หยุดครับ
คุณผู้ชมครับ
คลิปนี้มันเป็นคลิปสั้นๆนะ เออ แล้วก็ผมลืมบอกสักอย่างนะ ใครมีผลมังกรมาแลกกับผลโอเปะผมหน่อยดิ คือผมอยากได้มากเลยอะตอนนี้ อยากได้มาก เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เออเออติด ติดอะไรเนี่ย นี่นะครับ นี่นี่นี่
เสน่ห์ลูกทุ่ง
มาเล่นกับผลโอเปะผมหน่อยเนี่ยเนี่ยอยากอยากได้มากโอเปะ อยากอยากแบบ อยากได้อะเอออยากได้ผลไอ้นี้มาก โอเค
นั่นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาครับผมเขาชื่อสุริยาหีบ
มา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ
ไม่มี โอเค
ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ใครที่ไม่ชอบก็เอ่อไม่ต้องทำอะไรอะไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องอะไร แต่ว่าแต่ถ้ากดไลค์แล้วก็ขอบคุณมากเลยครับ บ๊ายบายครับผม